สวัสดีครับผม วันนี้จะมาดู ศัตรูของทุเรียนนะครับศัตรูพืช เพลี้ยไก่แจ้ครับผม เห็นไหมครับ เต็มเลย ตัวมันจะเป็นสีขาวๆมีหางฟูๆนะครับ เพลี้ยไก่แจ้ก็จะมากินน้ำเลี้ยงยอดอ่อนของทุเรียนนะครับ ตัวยาที่ใช้นะครับก็ ฟิโพนิลครับหรือว่า อิมิดาคลอพิดก็ได้นะครับ อืมเนี่ยครับกินไป หลายยอดแล้วเลย นี่ครับชัดๆ ตัวของเขาจะมีหางอย่างเงี้ยครับ บางที่ก็จะหางยาวๆ เนี่ยครับกินน้ำเลี้ยงกินยอดอ่อน ใช้ฟิโพนิลฉีดก็ได้นะครับหรือว่าอิมิดาคลอพิด อัตราส่วนก็ ถ้าฟิโพนิลก็ยี่สิบ มิลลิลิตรต่อน้ำยี่สิบกรัมนะครับ ฉีดพ่นช่วงเย็น ทุกๆห้าวันก็ได้ครับให้ได้สามรอบ โอเคครับผม วันนี้เป็นคลิป สั้นๆนะครับ ให้ดูชัดๆ นี่นะครับมันจะกินน้ำเลี้ยง ของใบแล้วก็หลังใบ กินหมดนะครับ โอเค วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ